ได้มาแล้วครับ ไอเทมที่ต้องบอกว่าถูกใจพ่อบ้านงานช่างหลายๆคนแน่นอนครับขนาดที่บ้านไม่ได้เป็นช่าง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือยังเต็มบ้านไปหมดครับพอมันเยอะๆเข้าจะใช้ทีก็หาทีครับวางเกะกะรกบ้านไปหมดครับก็เลยกดสั่งตัวนี้มาครับรถเข็นอุปกรณ์ช่างหรือรถเข็นอเนกประสงค์ครับด้วยความที่มันราคาดี ขนาดใหญ่ใส่เครื่องมือได้เยอะแถมมีมาให้ตั้งสามชั้นเลยครับนอกจากนี้มันยังมีล้อเพื่อช่วยในการเคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วยครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีเสาด้านข้างสี่ชิ้นถาดหรือชั้นวางอุปกรณ์สามชิ้นถาดเสริมสำหรับใส่น็อตหรือใส่ไขควงอีกสองชิ้นมีล้อเลื่อนมาให้ทั้งหมดสี่ล้อฐานและด้ามจับสำหรับเข็นและสุดท้ายก็จะเป็นน็อตสำหรับขันมาให้ครับภายในถุงน็อตยังมีไขควงและประแจแถมมาให้เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบไม่ต้องหาเพิ่มเลยครับการประกอบก็ง่ายๆเลยครับเริ่มด้วยการนำล้อมาขันใส่ถาดด้านล่างก่อนโดยเขาจะทำเป็นรูมาให้เรียบร้อยเพียงแค่ใส่ให้ตรงรูแล้วขันน็อตได้เลยครับจากนั้นก็ทำแบบนี้จนครบสี่ล้อครับเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับจากนั้นก็เริ่มนำเสามาใส่ได้เลยครับโดยที่ตัวเสาจะมีรูมาให้อยู่แล้วแค่วางให้ตรงรูและขันน็อตเข้าได้เลยครับทำการขันน็อตประกอบเสาให้ครบทั้งสี่ด้านเมื่อใส่เสาเสร็จทั้งสี่ด้านจะได้แบบนี้ครับเสร็จแล้วก็นำถาดชั้นที่สองชั้นที่สามประกอบเข้าได้เลยครับพอเราประกอบชั้นที่สามเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับส่วนใครที่สั่งตัวถาดเสริมไปก็ให้เรานำมาขันใส่ด้านหน้าได้เลยครับพอเรียบร้อยก็ตามด้วยมือจับได้เลยครับพอเราใส่มือจับเสร็จก็เป็นอันใช้งานได้แล้วครับส่วนถาดอีกอันก็นำมาคล้องที่ด้านข้างได้เลยครับสำหรับรถเข็นเครื่องมือช่างที่สั่งมามีขนาด เจ็ดสิบเอ็ดคูณสามสิบห้าจุดห้าคูณเจ็ดสิบสามเซนติเมตรวัสดุเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานเคลื่อนย้ายได้สะดวกแถมยังมีประกันการใช้งานให้ตั้งสามปีเลยครับสำหรับบ้านใครที่มีอุปกรณ์ช่างเยอะวางเกะกะไม่เป็นระเบียบจะใช้ทีก็หาทีกว่าจะเจออยากแนะนำรถเข็นอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจสามารถจิ้มสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายคลิปนี้ได้เลยครับ